ครับ สวัสดีครับท่านครับ ท่านครับ ตอนนี้มาเยี่ยมบ้านบัวนะครับ หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองพะเยานะครับ บ้านบัวก็มีชื่อเสียงเกี่ยวกับนำไม้ไผ่นะครับ ปลูกไผ่นะครับ แล้วนำไผ่มาทำผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปขนาดนี้ก็คือทั้งสานเข่งนะครับ แล้วก็สุ่มไก่นะฮะ ซึ่งมีชื่อเสียงนะครับ และก็ตอนนี้นะครับ ผมมาเยี่ยมเยียนบ้านบัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าได้ทราบชื่อเสียงว่าที่นี่ผลิตแคร่นะครับ หรือทางภาษาพื้นเมืองเรียกว่าตั่งแคร่นั่งนะ ซึ่งก็ทำมาจากไม้ไผ่นะครับ มีพี่น้องชุมชนนี้นะครับ ทางผู้นำชุมชนได้รวมตัวกันนะครับ จำนวนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้ทำแคร่ออกจำหน่ายนะครับ ซึ่งเป็นแคร่ที่มีคุณภาพนะครับ มากทีเดียวนะฮะ ผมว่าไปสนทนากับ ไปคุยกับช่างทั้งหลายนะครับ ที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ว่าเขาทำแคร่ออกจำหน่ายยังไงบ้างนะครับ เชิญตามผมมาเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สารวงศ์ครับ
ครับผมครับ
เป็นได้เพราะกลุ่มนี้รวมตัวกันกี่คนครับทำ
โอ้ ประมาณสักหกคนครับ
หกคนละ
ครับ
เป็นศาลา เก็บจะได้ว่ามาทำตรงนี้ครับ
อ๋อ ก็เข้ากันเป็นกลุ่มครับ เพราะว่าเอาผู้นำนี่มาทำให้ก่อน
อ๋อ
ให้มันเกิดเป็นกลุ่มขึ้นมาครับ
ครับ ครับ แล้วก็ทำมาอย่างพ่อง
ทำเกินก่อนครับ ตอนแรกๆ ครับ ทำเกิน
ทำเกิน
ทำเกินแล้วก็
บันไดเนาะ
ครับ เกินบันได แล้วก็ทำแคร่
ครับ ทำแคร่
ครับ ทำแคร่
เป็นได้พ่อง ดีก็ทำเกิน เกินนี่ โอ้ เป็นได้พ่อง
ดีครับ
บันไดนี่ส่งไปไหนพ่อง
บันไดนี่ส่งนี่หลายตี้ครับ เจียงใหม่ ลำปูน พิษณุโลกพ่อง เจียงฮาย แม่สายพ่องครับ
โอ้ เปิ้นเอาไปใช้อะไรได้เกินเนี่ย บันได
บันไดนี่ เขาก็เอาไป อย่างช่วงนี้ก็ห่อน่ะ มากระท้อนครับ
อ๋อ ผลไม้
ครับ ผลไม้
อ๋อ
มะม่วงพ่อง
ครับ ครับ แล้วก็นอกจากบันไดแล้วก็ยังทำแคร่ล่ะ
ทำแคร่ครับ ทำแคร่
แคร่เป็นแคร่นั่งเนาะ
แคร่นั่งครับ แคร่นั่งมี แคร่นอนมีครับ แล้วแต่ออเดอร์จะเข้า
โอ้ ยังแคร่ในชุด เดี๋ยวนี้ราคาแคร่ในชุดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ราคาแคร่ในชุดก็ 700 ครับ
700
ครับ แล้วก็แคร่ไอ้ตัวนอนนั่นก็ ถ้าความกว้างเมตร และความยาว 2 เมตรก็ตัว 500 ครับ
ตัว 500 ละ ครับ ราคาก็จะปรับไปตาม ครับ แล้วแต่ว่า
ตาม
ประเภทขนาดเนาะ
ประเภท
อ๋อ
ตามขนาดของมันนี่
แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้
ครับ สั่งซื้อได้
สั่งทำได้
ครับ อันนี้ก็ทำ ขอเปิ้นมาสั่งครับนี่ ทำตามออเดอร์
ตามออเดอร์เนาะ
ครับ ครับ
ช่วยบอกเบอร์โทรติดต่อหน่อยเนาะ
ครับ เบอร์โทรผมก็ 087-7864937 ครับ
อ๋อสลาวงเนาะ
ครับผม
อ๋อครับครับครับ ครับที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือแคร่นั่งนะครับ ซึ่งทำจากไม้ไผ่นะครับ ก็ คุณภาพ ครับแน่นนะครับ มั่นคงทีเดียวนะครับ ก็คงจะมีอายุการใช้งานมากทีเดียวนะครับ ก็เป็นแคร่นั่งสำหรับ ชุดนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ 800 นะครับ ก็ ราคาไม่แพงนะฮะแต่ว่าคุณภาพใช้ได้นานทีเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่ ใช้ นั่งเล่นในครอบครัวนะครับ
นั่งกินข้าว
นั่งทานอาหาร นั่งทานผลไม้นะครับพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ ก็ สวยมากทีเดียวนะครับ
ก็อย่ามาวางนะ
เนาะ ครับก็อย่าลืมนะครับ มีโอกาสมาแวะเยี่ยมเยียนที่บ้านบัวหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับประเทศนะครับ นอกจากจะมาศึกษาดูงานมาเรียนรู้แล้วนะครับ นอกจากมาชมกันจากสารสุ่มไก่ เข่งไม้ไผ่แล้วนะครับ ที่บ้านบัวตอนนี้ก็ยังมี กลุ่มช่างหรือกลุ่มสลานะฮะที่รวมตัวกันจะทำ แคร่ ทำบันไดนะครับ บันไดพาดขึ้นไปห่อพืชผลไม้ไม้ผลต่างๆนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังทำแคร่นั่งนั่งพักผ่อนนั่ง กินลมชมวิว นั่งทานอาหารกับครอบครัว นั่งทานผลไม้ ก็พักผ่อนนะครับ เป็นแคร่ที่มีคุณภาพ นั่นรับรองนะฮะใช้ได้นานคุณภาพนานนะครับ ด้วยคุณภาพของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับประเทศครับ อย่าลืมนะครับมาอุดหนุน ช่างทำแคร่ทำบันไดทำ แคร่ไม้ไผ่นะครับ นั่นแล้วเราเอานั่งอีเนาะสุดพุ่นอ่ะ
เอาเขา ว่าคนซึ้งอ่ะ
<laughs> คนลำปางเลยเนาะ
อ๋อ